สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเจอกันแล้ว พ่อใหญ่มหาขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ ได้รจนาไว้ในคาถาชินบัญชรดังบทขัดณเบื้องต้นว่า ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนัง อติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ จงมาปกป้องคุ้มครอง เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จ ต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจงมา สมประสงค์ทุกประการนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคต้น บล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอย สุกผสมคลุกเคล้าด้วย ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ แล้วก็มียางไม้ ยางจิก ยางลัง ยางเรือ มาช่วยเสริม ช่วยยึดติดให้พระดูหนึกนุ่มแน่นแกร่งไม่แตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าพระ พระยุคต้นก็ยัง ยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วนะครับ ก็ยังใช้ลักษณะยางไม้ ยางไม้ ยางจิก ยางลังหรือยาง ยางนานะครับ หรือยางไม้บางชนิดมาช่วยนะครับ ช่วยยึด ช่วยทำให้เนื้อพระไม่แตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ เพราะยุคต้นยังไม่มีน้ำมันตังอิ้วเนี่ยพระท่านจะแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นพระในยุคยุคต้นๆนะครับ ยุคต้นนี้หมายถึงเอาปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ถึงปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยเก้าสิบ นี่เป็นเราถือว่าเป็นยุคต้นนะครับ แต่ถ้ายุคปลาย ก็จะแตกต่างกันยุคกลางก็จะแตกต่างกันนะครับอย่างยุคกลางเนี่ยท่านก็ถือเอาปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด นี่ถือว่าเป็นยุคกลางนะครับยุคกลาง แต่ถ้ายุคปลายเนี่ยท่านจะถือเอาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า นี่เป็นยุคปลาย ครูบาอาจารย์ท่านแบ่งไว้แบบนั้นนะครับ ดังนั้นยางพวกยางนา ยางชันเรือ รักน้ำเกี้ยงยางจิกยางรังยางนาเนี่ยจะมีส่วน ส่วนในการทำให้พระได้เกาะกันแน่นครับ พระยุคปลายเราจะไม่ค่อยเห็นการแตกลาย ให้มันเหมือนเหมือนพระยุคต้นนะครับถ้าเป็นพระยุค ยุคปลายยุคกลางเนี่ยมันจะแตกต่างกัน บ้างเล็กน้อย นะครับเพราะพระยุคต้นเขาจะไม่ค่อยแตกลายงาแตกลายสังคโรคหรือแตกรากผักชีนะครับถ้าหักก็หักถ้าบินก็บินถ้ายุบก็ยุบไปเลยนะครับ แต่ถ้าพระในยุค ยุคกลางยุคปลายเข้ามาเนี่ยก็จะมีการแตกลายงาแตกลายสังคโรคนะครับ อ่าหรือว่าแตกรากผักชี ครูบาอาจารย์ท่านก็พาแยกอีกนะครับแยกว่าอย่างยุคต้นเนี่ยจะมีสามช่วงช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายของยุคต้น ถ้าเป็นช่วงช่วงกลางก็จะแบ่งเป็นสามช่วง ครับช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายของยุคกลาง แต่ถ้าเป็นช่วงปลายก็แบ่งเป็นสามต้น คือแบ่งเป็นสามช่วงแหละครับ ช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายนะครับครูบาอาจารย์ท่านท่านพาเรียกเช่นนั้นนะครับ อย่างผิวพระองค์เนี้ย ดู แช่น้ำมานะครับเพื่อนๆเป็นองค์แช่น้ำมนต์ พ่อใหญ่มหานี้ตั้งฉายาให้ท่านว่าองค์แช่น้ำมนต์นะครับ ดูแล้วท่าน แช่น้ำมาพอสมควรหลายปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก นะครับหลัง เจ้าพระคุณสมเด็จมรณภาพได้หนึ่งปีเนี่ย สยามในสมัยนั้นเกิดอหิวาตกโรคขึ้น อหิวาตกโรคก็ เรียกว่าโรคที่มีพิษร้ายเพียงดังว่าพิษงูเห่านะครับเพื่อนๆอหิแปลว่างูเห่านะครับอหิเนี่ยโรคะก็คือโรคโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละครับ การเสื่อมไปของอายุการเสื่อมไปของสังขาร การเสื่อมไปของขันธ์ห้าอิน ธาตุสี่อินทรีย์หกนี่แหละครับเรียกว่าโรคะ อหิวาตกโรคก็คือการ มีพิษร้ายเพียงดังว่าพิษแห่งงูคือเป็นแล้วตายเหมือนงูเห่ากัดนะครับ ถ้าเปรียบปัจจุบันนี้ก็คงเป็นคล้ายๆกับ โรคโควิดประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆคล้ายๆกับโรคโควิดนะครับ เป็นแล้วก็ รักษาทันก็หายรักษาไม่ทันก็ตายแบบนั้นนะครับ ผู้คนก็ ฝันนะครับฝันเห็นว่ามีพระหลวงตาแก่ๆห่มจีวรคร่ำคร่า แล้วก็มาบอกว่าให้เอาพระที่ให้ไปเนี่ยมา มาแช่น้ำฝนทำยา ชาวบ้านก็ลือกันคิดไปคิดมาว่าใครกันนะที่เป็นคล้ายหลวงตาแก่ๆ ห่มจีวรคร่ำคร่ามาบอก คิดไปคิดมาก็หน้าตาก็คล้ายกับเจ้าพระคุณสมเด็จก็ใช่แน่ นึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จก็นำพระสมเด็จที่ท่านให้ไปมาแช่น้ำฝนทำยาก็หายจากโรคหา หายจากอหิวาตกโรคขึ้นในในสมัยนั้นนะครับเพื่อนๆตำนานก็เราไว้เช่นนั้นนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับนี่เราเราไม่เห็นรอยปีแยกนะครับแต่ว่าเห็นเห็นลักษณะการ การแตก หรือว่าการสึก การกร่อน การเกาะกินของ สนิมน้ำหรือตะไคร่น้ำนะครับเนี่ยหรือสนิมเหล็กนะครับเพื่อนๆ เพราะเป็นเป็นพระปูนเปลือกหอยสุกเนี่ย เพื่อนๆดูผิวพระเหมือนเหมือน ปูนหอยมุกเลยนะครับเนี่ย ดูหน้าท่านเนี่ย ขาวอมเหลืองดูสวยงามนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ทำให้นึกถึงองค์องค์ เจ้าคุณเที่ยงนะครับองค์ดังในตำนานนะครับ สมเด็จองค์เจ้าคุณเที่ยงก็เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับเพื่อนๆองค์นั้นนะครับ ถ้าเรานึกภาพ จึงทำให้เราได้เห็นนะครับพระสมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิ์แต่ก่อนไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ พวกเซียนพระพวกพ่อค้าเขาไม่ค่อยจับเขาไม่ค่อยมอง นะครับด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ เขาจับเขามองเขาค้าขายกันเฉพาะ องค์หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ แต่องค์หลวงสิทธิ์เนี่ยไม่ไม่ค่อยมีนะครับเป็นพระที่เป็นสมบัติซะมากกว่าเก่าเก็บอยู่ในกรุอยู่ในราชนิกูลอยู่ในตระกูล ที่มี ความ ใกล้ชิดหรือว่าสนิทสนมกับเจ้านายฝ่ายในในสมัยก่อนนะจึงจะมีองค์หลวงสิทธิ์เยอะนะครับเพื่อนๆก็ก็เป็นสิ่งที่แปลกอยู่เหมือนกันว่าหรือว่าพวกพ่อค้าพระเขาเขาไม่มีหรือว่าเขาไม่เห็นหรือว่าเขาไม่มีองค์ความรู้ด้านนี้ขององค์หลวงสิทธิ์ก็เป็นไปได้ก็ ก็ไม่อยากจะคิดเช่นนั้นแต่ว่า มีก็มีน้อยนะครับในทำเนียบพระสมเด็จองค์ครูองค์ดาราเนี่ยมีมีไม่ถึง สองสาม องค์ในแต่ละเล่มนะครับ ครับแต่ละเล่มมีเป็นร้อยองค์นะครับแต่เป็นของหลวงวิจารณ์เจรไนย แต่มีไม่ถึงองค์หรือสององค์ที่เป็นองค์หลวงสิทธิ์นะครับ ก็ไม่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุอันใดนะครับ ทั้งที่เป็นพระในยุคนั้นสามช่างหลวงเราก็รู้คือหลวงวิจิตรนฤมลหลวงสิทธิการโยธารักษ์หลวงวิจารณ์เจรไนยเนี่ยเป็นช่างสิบหมู่ที่มาในช่วง ช่วง กลางแล้วก็ช่วงปลายแล้วเนี่ยนะครับ ดังนั้นเมื่อเมื่อเป็นเช่นนี้พอองค์เจ้าคุณเที่ยงท่านได้นำพระสมเด็จ วัดระฆัง องค์หลวงสิทธิ์มาเนี่ย สิบปีให้หลังจากนั้นน่ะ พวกพ่อค้าพระพวกเซียนพระเริ่มมองเริ่มเริ่มเช่าหากันแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่มี ไม่มีหมดแล้วนะครับถ้าเป็นพระแท้เนี่ย เขาเก็บไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆเขาเพิ่งมาแตกตื่นในเมื่อสิบกว่าปีให้หลังมานี่เองหลังจากที่เจ้าคุณเที่ยงท่านได้นำองค์ องค์สมเด็จของท่านมาประมูลเพื่อที่จะนำจตุปัจจัยไปปฏิสังขรณ์คณะสงฆ์วัดวาอารามในภาคสิบเอ็ดนะครับ เท่าที่ ท่าน รวบรวมได้ก็ ก็ได้พอสมควรจน โครงการท่านได้บรรลุผล อันนี้พวกเรา ในรุ่นต่อมาก็ได้องค์ของท่านนี่ก็เปิดเรียกว่าเปิดเนตรเลยก็ว่าได้นะครับ เปิดมุมมองของผู้คนให้มาศึกษาสมเด็จวัดระฆังองค์หลวงสิทธิการมากขึ้นนะครับ อย่างองค์ของที่พ่อใหญ่มหาได้นำมานี้นะครับ เป็นองค์บล็อกพิมพ์นะครับ เรียกว่าเป็นช่างหลวงองค์หลวงสิทธิการโยธารักษ์แต่ว่าคนละ บล็อกพิมพ์ แต่ว่าองค์หลวงสิทธิ์เหมือนกันนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็อยู่ที่เราเชื่อเราศรัทธานะครับเพื่อนๆเจ้าบุคคลสมเด็จนี่ท่านสวดคาถาชินบัญชร จนครั้งหนึ่งนะครับเสด็จพ่อรอห้าถึงกับถามนะครับว่าพระคุณเจ้านี่ใช้ คาถาบทไหนสวดปลุกเสกพระสมเด็จวัดระฆัง จึงได้ขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับ เจ้าบุคคลสมเด็จท่านก็บอกว่าใช้บทสวดคาถาชินบัญชร เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างพวกเราพวกเราสวดเช้าสวดเย็นเนี่ย เราก็เป็นที่รักของเทวดานะครับ ดังบทขัดที่ท่านยกขึ้นไว้ว่า เทวานังปิยตังสุตวานะครับเป็นที่รักของเทวดาของทวยเทพทั้งหลายนะครับ เพราะว่า คาถาชินบัญชรเนี่ยท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ย ท่าน เป็นทวยเทพจอมราชันแห่ง เทวดาภาคพื้นดินทั้งปวงนี่จตุโลกบาลก็คือจตุแปลว่าสี่ปาทะก็รักษารักษาที่ทั้งสี่นะครับ ก็คือนี่แหละครับ ทิศเบื้องเรียกว่าทิศเบื้องบนทางด้านเหนือ ก็มีท้าวเวสสุวรรณปกครองพวกยักษ์นะครับ ยักษ์มารผีเปรตอสุรกายเนี่ย ไม่สามารถจะมาย่ำกลายพวกเราที่มีพระสมเด็จวัดระฆังได้นะครับเพื่อนๆ ใครมีสมเด็จวัดระฆังแฝนคอนี่ถือว่าเป็นมงคลนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศ ตะวันออกนี่ท้าวทัตตรสท่านดูแลพวกคนทันวิธีธรกุมพันเนี่ย มาปกป้องคุ้มครอง พวกเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเนี่ยเทวดาท่าน ท้าวธรธร เป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกก็มีท้าววิรูปักษ์นะครับปกครองพวกนาคพญานาค สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายที่อยู่ใต้ดินบนดินในน้ำนี่เรียกว่าพญานาคนี่ท่านจะปกครอง เรียกว่าเป็นพญานาคเลยนะครับ ส่วนทางด้านทิศใต้ครับวิรุฬหกท้าววิรุฬหกปกครองพวกพวก ครุฑพญาครุฑ หรือนกใหญ่นกเล็กสัตว์มีปีกสัตว์ร้ายนานาพันธุ์เนี่ย ท่านปกครองพวกนี้ คุ้มครองนะครับถ้าเรามีสมเด็จวัดระฆัง เรามีสมเด็จวัดระฆังไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนนะครับ ที่เจ้าประคุณท่านปลุกเสกนั่งแผ่เมตตาอธิษฐานจิตด้วยบทคาถาชินบัญชรเนี่ยถือว่าศักดิ์สิทธิ์ขลังนะครับ ท่านอัญเชิญทวยเทพชกามาพจรทั้งหกชั้นนะครับมี ชั้นจาตุมหาราชิกา สองชั้นดาวดึงส์สามชั้นยามาสี่ชั้นดุสิตห้าชั้นนิมมานรตีหกชั้นปรนิมมิตสวัตตีรวมเทวดาทั้งหกชั้นนี้เรียกว่า แปดหมื่น โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลนะครับเนี่ย ลงมาปกป้องคุ้มครอง ในองค์ ในองค์พระนะครับ ดังนั้นเราเราจะได้ปรามาสเราจะได้มองในสิ่งที่เราแบบไม่คิดนะครับเพื่อนๆ พระสมเด็จวัดระฆังที่มีรูปร่างหน้าตาพิมพ์ทรงที่มันแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นนะครับ เราก็อย่าคิดว่ามันจะไม่มีนะครับเพื่อนๆเหมือนพวกเซียนพวกพ่อค้าพระเขามององค์หลวงศิษย์สมัยก่อนนู้นนะครับ ไม่เช่าหาไม่มองไม่ปล่อยไม่ คิดว่ามันจะมีจริงพอ การศึกษาผู้คน ให้การเคารพนับถือ องค์เจ้าคุณเที่ยงมากขึ้น ราชนิกูลหรือว่าตระกูลดังๆในสมัยก่อนเจ้านายฝ่ายไหนเริ่มเอาออกมาให้เราได้เห็นเป็นองค์หลวงศิษย์นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ตอนนี้ปีหกห้านี่นะครับ เป็นปีที่เจ้าบุคคลสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านได้พยากรณ์ไว้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ว่า นับจากนี้ไปอีกสิบสองนักษัตร ก็คือ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีพอดี สิบสอง นักษัตร ผู้คนก็ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังนี้ออกมาแซ่ซ้องสรรเสริญนะครับดังที่ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้พยากรณ์ไว้นะครับ เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ ทีนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ เราเห็นเนี่ยเราก็ พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับเพื่อนๆเราจะเพิ่งไปด่วนตัดสินใจว่า องค์นั้นเป็นอย่างนั้นองค์นี้เป็นอย่างนี้ นะครับเท่ากับว่าเราได้ ลบหลู่หรือว่าเราได้ดูหมิ่นดูแคลน เทวดาที่สถิตอยู่ในองค์พระนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของนามธรรม พ่อใหญ่มหาพูดมาตลอดนะครับเราเราต้องเชื่อในสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อนๆแดดเรามองไม่เห็นแต่ทำให้เราร้อนได้ เห็นไหมครับลมเรามองไม่เห็นแต่ทำให้เรารู้สึกเย็นได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นพลังมันเป็นพลังแห่งจักรวาลเป็นเป็นพลังแห่ง กฎสากลของเอกภพที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถจะเข้าถึงมิติของเขานะครับ มิติของผีเปรตอสุรกายก็อีกมิติหนึ่งมิติของเทวดาก็อีกมิติหนึ่ง เนี่ยมิติของโลกมนุษย์เราเนี่ยที่เรามองเห็นด้วยตาตาเนื้อเราเนี่ยเรามองเห็นมิติของเรา แต่มิติของของพวกภพภูมิที่อยู่นอกเหนือจากเนี้ยเรา เรามองไม่ได้ทั้งๆที่เขาอยู่รอบตัวเรานะครับเพื่อนๆมิติเหล่านี้ เขาอยู่รอบตัวเราแต่ว่าเราสัมผัสไม่ได้เพราะมันอยู่กันคนละ มิติอยู่คนละช่วงอยู่คนละชั้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเข้าถึงมิติ เหล่านี้เราต้องให้บรรลุอรหันต์นะครับ ทำจิตใจให้รู้สึกว่า บรรลุแล้วซึ่งกิเลสดังพระอรหันต์ท่านทำมานะครับเรียกว่าบรรลุอภิญญาหกอย่างเจ้าบุคคลสมเด็จเนี่ยท่านล่วงรู้เหตุการณ์ใน ในอนาคตที่กำลังจะเกิด ท่านก็สามารถเข้าไประยับ ระงับรับยับยั้งได้ทุกท่วงทีช่วงที่พวก ฮอลันดาฮอลแลนด์โปรตุเกสอังกฤษอังกฤษแลนด์ที่เขาล่าอาณานิคมพวกฝรั่งเศสพวกเนี้ย ท่านก็เข้าไปช่วยบ้านเมืองเราได้หลายครั้งหลายครา หรือคำพูดไหนที่ท่านพูดไปแล้วมันมักจะเป็นจริง นะครับเพื่อนๆเหตุอันนี้ทำให้เราได้คิดว่า พระผู้ทรงอภิญญาเท่านั้นที่ทำได้นะครับแต่ท่านบอกพวกเราไม่ได้นะครับถ้าบอกก็เป็นการอวดอุตริไปเห็นไหมครับเพื่อนๆท่านบรรลุอภิญญาหกท่านก็อิทธิวิธีท่านก็รู้รู้วิธีการแสดงฤทธิ์นะ เรียกว่า โสตทิพย์หูทิพย์ เจโตปริยานล่วงรู้จิตใจคนอื่นอย่างเงี้ยบุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ อ่าแล้วก็ห้า ทิพจักขุตาทิพหกก็ อาสวัคยญาณบรรลุกิเลสได้โดยฉับพลันเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เป็นวิสัยของ ของพระผู้บรรลุอภิญญานะครับ เราไม่สามารถจะก้าวล่วงและล่วงรู้ได้นะครับ เพื่อนๆดูนี่นะครับเนี่ยดูปลายท่านนี่ปลายเกศนี่จดที่ซุ้มระฆังพระพักนี่เป็นวงรีเหมือนหัวตั๊กแตนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเหมือนหัวตั๊กแตนเลยนะครับ เหมือนเมล็ดพริกไทยเหมือนรูปไข่เลยนะครับเนี่ย ไหลตกทั้งสองข้างนะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เราเห็นผ้าทิพย์เส้นนิธิสนะเนี่ย เห็นไหมครับขึ้นเรือนราง พระบาทเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ฐานสิงห์ก็เป็นลักษณะโครงฝานนะครับเนี่ย เป็นโครงฝานเลยนะครับฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็คมชัดเห็นไหมครับ ฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็คมชัดมนทื่อเลยนะครับเนี่ย ดูสวยงามนะครับ เป็นลักษณะสีคราบน้ำตาลแดงนะครับ เนื่องจากท่านแช่น้ำนานองค์นี้กลายเป็นหินอ่อนไปแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังท่านเป็นเช่นไรนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูหลังแล้วจ่ายตังค์เลยนะครับครูบาอาจารย์ท่านว่าอย่างนั้น ที่พยายามหาชี้ตรงนี้นี่คือหินอ่อนนะครับเป็นหินไปแล้วนะครับแผ่นเนี้ย หลุมนี่เป็นหินไปแล้วนะครับ เหมือนผิวดวงจันทร์ไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนผิวคางคกหรือเหมือนผิวมะกรูดที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ ส่วนด้านข้างเป็นไงครับนี่ ด้านข้างนี้ ปริแยกแตกออกเลยนะครับเพื่อนๆนี่ด้านข้างนี้ เป็นลักษณะร่องรอยการปริแยกแตกออกเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นคราบ น้ำตาลแดงนะครับเนื่องจากท่านแช่น้ำนานนะครับเพื่อนๆเนี่ย องค์นี้ผ่าน พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลงแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้นะครับนี่ เจาะเอา อุปกรณ์ ขูดแล้วก็เอาขมิ้นลงปรากฏว่าเหลืองนะครับ นานๆเข้าท่านก็กลายเป็นสนิมนะครับตรงนี้ ด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบได้แต่ว่ากลายเป็นสนิมไปแล้วนะครับสีดำขึ้นมาเลยนะครับ ท่านเรียกว่าตกตะกอนเป็นตะไคร่น้ำตรงหลุมที่พ่อใหญ่มหาเจาะตรงนี้นะครับ เราเห็นเม็ดดำๆนั้นก็ เข้าใจว่าเป็น เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เรามาดูกันนะครับว่า เจอแม่เหล็กแรงสูงแล้วท่านจะดูดหรือเปล่านะครับเราเชื่อว่าท่านมีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย มีแร่ธาตุกายสิทธิ์อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆเราดูด้านข้างนะครับเป็นไงครับนี่ สวยงามนะครับด้านข้างก็ไม่ ไม่ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะประหนึ่งว่าประดิษฐ์ประดอยขึ้นให้สมจริง แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นขององค์พระนะครับ ร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบปีร้อยเจ็ดสิบปีก็ควรจะเป็นเช่นนี้นะครับเพื่อนๆขออาราธนาท่านสัมผัสดูด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับถ้าท่านมี แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพีเนี่ย ก็ต้องดูดแม่เหล็กติดไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆเรามาศึกษาไปพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆท่านโน้มเอียงมาพอพองามนะครับ ไม่มากไม่เยอะแต่ว่า ก็ให้รู้ว่าท่านมีนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับให้ครบสามครั้งนะครับ เราจะได้สะสมพระ ด้วยความสบายใจนะครับ เห็นไหมครับท่านโน้มเอียงมาพอพองามนะครับ พ่อใหญ่มหาตั้งฉยายท่านว่าสมเด็จวัดระฆังองค์แช่น้ำมนต์นะครับเพื่อนๆดูสิครับ เหมือนการแช่น้ำนะครับนี่ แช่น้ำนานนะครับเป็น เป็นปีหลายปีหลายสิบปีก็ว่าได้ในสมัยนั้นเราก็ไม่รู้นะครับเนื่องจากว่าเรา ได้รับมาจากเจ้าของเดิมนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆนี่พ่อใหญ่มหาเห็นนี่ก็เกิดใจ ปฏิพัทธ์อยากจะได้ก็ตามจีบเจ้าของเดิมอยู่นานพอสมควรนะครับเราเรียกว่าบุญสัมพันธ์กันจึงได้ท่านมาครอบครองนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ สมเด็จวัดระฆังองค์หลวงสิทธิการโยธารักษ์องค์แช่น้ำมนต์นะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือเป็นหินไปแล้วนะครับเพื่อนๆหลุมนี้นะเป็นหินอ่อนไปแล้วนะครับเนี่ย เป็นแผ่นหินแล้วนะครับหลุมเนี้ย อีกสักสองร้อยปีสามร้อยปีอนาคตเนี่ย สมเด็จวัดระฆังเนี่ยคงจะเป็นหินหมดแล้วนะครับเพื่อนๆที่เราครอบครองกันอยู่ นี่แหละครับคือ เหตุมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นของผู้มีฤทธิ์นะครับ ของผู้ทรงอภิญญาที่เจ้าพระคุณท่านสร้างขึ้น เพื่อนๆดูแลเป็นไงบ้างครับนี่ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ